ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาอัปเดตนะครับเม็ดมะขามที่เราได้ทดลองทำการเพาะไว้เพื่อที่เอาไป ปลูกเฮ็ดรั้วมะขามนะครับบ้านสวนนะครับเนาะวันนี้สิเห็นว่าอายุแปดมื้อนะครับอัตราการงอกนี่สิพอๆกันเลยนะครับ สิบเม็ดนะครับงอกขึ้นมา สี่เม็ดนะครับ ถาดละสี่เม็ดนะครับ ครับอัตราการงอกก็บ่แตกต่างครับพี่น้องครับ ทีนี้พอมาถึงอายุได้สิบสามวันนะครับผมอันนี้ข้างหน้าพี่น้องเห็นอยู่นี่คืออายุได้สิบสามวันเริ่มมีข้อแตกต่างเกิดขึ้นนะครับเนาะ ในส่วนของเม็ดมะขามที่มันเป็นเม็ดดีสมบูรณ์นะครับ อ่าสีมีงอกเพิ่มขึ้นมานะครับจากสี่เม็ดเป็นหก เจ็ด แปดนะครับเนาะ ส่วนอ่าเม็ดมะขามที่เป็นเม็ดแตกนะครับตอนนี้งอกขึ้นมาเพิ่มอีก นะหนึ่งต้นนะครับ ครับพี่น้องก็มาถึงตอนนี้แล้วอายุสิบห้าวันนะครับเนาะสิบห้ามื้อต้นมะขามเฮาก็สิ ใหญ่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะอัตราการงอกนะครับส่วนที่เป็นเม็ดที่มันเป็นแตกนะครับเป็น เปลือกยุ่ยนะครับอัตราการงอกยังส่ำเก่านะครับถือว่าห้าต้นนะครับเนาะตีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสิบต้นนะครับเนาะ นี่ครับอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับแต่ว่าต้นก็สมบูรณ์นะครับที่งอกขึ้นมาแล้วต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับส่วนที่ อีกสิบเม็ดนะครับเป็นส่วนที่เม็ดมะขามที่เป็นเม็ดดีนะครับเนาะสมบูรณ์ก็มีอัตรางอกเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะ งอกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับ จากสิบเม็ดนะครับงอกเก้าเม็ดหายไปเม็ดเดียวนะครับถือว่าอัตราการงอกดีมากนะครับเนาะก็สรุปตามนี้นะครับตามผลทดลองที่พี่น้องเห็นตอนนี้นะครับเนาะก็สรุปว่าเม็ดมะขามที่เปลือกแตกนะครับงอกอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเม็ดมะขามที่เปลือกดีสมบูรณ์นะครับงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างกันอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับครับต่อจากนี้ไปก็สิได้เอาเม็ดมะขามที่เราเตรียมไว้นี่ไปเฮ็ดรั้ว มะขามอยู่บ้านสวนนะครับเนาะขอให้พี่น้องติดตามอัปเดต ในคราวต่อๆไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ